มาเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กินหมกหน่อไม้เด้อ มากิน
ช่องแบบบ้านๆ พากินพาเที่ยว มื้อนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่
คนน่ะเฮ็ดผักอีตู่จักว่าหยัง
เครื่องปรุง หน่อไม้ อันนี้คือหมกหน่อไม้ อันนี้ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้อง ข้าวเบียร์ พริกป่น ใส่กระชาย พริก อันนี้น้ำปลาร้านัวๆ ของเราค่ะพี่น้อง คุณยายกำลังนั่งถ่า นั่งถ่าหมกเอา
ยังนั่งถ่าหมก
เบิ่งเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องกันเด้อ ใส่เครื่องแล้วนะคะ นี่ใส่ข้าวเบียร์ก่อน
ข้าวเบียร์
ใส่ข้าวเบียร์ กระชาย
ใส่ผักอีตู่
พริกแกงใส่ลูกโดดพร้อมกันเลย เดี๋ยวคุณยายอย่าเด็ดอย่างนั้นสิคะ มันไม่น่ากินเลย มาสิเด็ดปุ๊บมันแบบนี้ ใส่น้ำปลาร้า
โอ้ย เนี่ยกินเลย เสียดายเลยว่ะ
ไอ้ปากกำลัง มา มาเด็ด เด็ดก็เด็ดไปแต่บ่แซ่บเนาะคุณยาย เด็ดเผ็ด แบบผู้เฒ่าเก่าแม่หูดบึบบึบบึบใส่เลย นี่พี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไป
ใส่ผักอีตู่ลงไป ใส่พริก ใส่ข้าวเบียร์ลงไป แต่แนวเป็นตาแซ่บ
ได้แล้ว ใส่แป้งนัวกันได้บ่เนี่ย แป้งนัวลงไปหน่อย
ๆ มาใส่อีก ใส่อีก
อ๋อ ยายบอกว่าใส่อีก
มันบ่นัว
สิคนเอาได้บ่พี่น้อง นี่พี่น้อง
คน มันตัวๆ มันยังไปนัว
บ่ใส่หมูค่ะ เฮ็ดแบบผู้เฒ่าเก่าบ่ต้องใส่หมู
แบบโบราณ หมกหน่อไม้โบราณ
โอ้ กะทิอยู่ไหนคะคุณยาย
น่ะ เหลือตัว
ใบมะกรูด ลืมใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ ใบมะกรูดมันหอมๆ อย่าลืม ขาดอะไรคือน้ำกะทิค่ะพี่น้อง
ปวดๆ นี่ก็ไข่ มันเบิดแล้วสิ
ที่มันใส่ตู้เย็นมันขวดใหญ่
มันก็ที่พ่อก็ต้องแซ่บเด้ หมกหน่อไม้ ใส่เบิดโลดมันกระเทิน ใส่
แม่จะปากไป มันแข็งใส่ตู้เย็น มันแข็ง มันหลายกล่องละเป็นร้อยพี่น้อง กล่องละกิโล พี่น้อง กะทิมันใส่ตู้เย็นมันเลยแข็ง กะแซ่บ กะแซ่บ มันก็นัว นาทีแล้ว มันโดนแล้วบ่ได้เด้ ยายเตรียมตัวห่อ นี่พี่น้อง คนไปแล้ว นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บป่ะ ซิมก็ได้
ซิมน้ำจ้ะ
แซ่บ แซ่บจังเลย ห่อ
ห่อใหญ่แท้
ห่อเลย ห่อสวยๆ ดูคุณยายห่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่คะ เฮ็ดแล้วๆ มันก็สิเป็นตาแซ่บพี่น้อง ดูคุณยายห่อ
นะ เนี่ยดอก
คุณยายห่อ มันเป็นจะไดคุณยาย
เฮ็ดไง
อย่าบีบมาก อย่าบีบ เฮ็ดค่อยๆ บ่ต้องบีบแฮง ถ้าบีบแฮงมันสิแตก เสียบเลย แม่แบบมักเอามือเฮ็ดแน่นๆ เฮ็ดแบบมือหลวมๆ เบาๆ แม่ยาย ใส่หมดเลย เฮ็ดแบบเบาๆ เบาๆ มือ บ่ต้องเฮ็ดมือหนักๆ มันจะแตก อีกน้อยๆ
หวยหวยหวย เห็นบ่หมกใหญ่โพดมาหั่น
แม่ต้องหั่นเอียงๆ จังซี่ก่อนนะ แม่เฮ็ดแบบนี้ ห่อหมกแบบจังซี่ เฮ็ดเบาๆ มันก็สิบ่แตกนะ เฮ็ดเบาๆ เฮ็ดมือเบาๆ จะเป็นจังซี่ เฮ็ดมือเบาๆ มันก็สิบ่แตกนะ เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
กดแชร์เด้อ
เป็นตาแซ่บแฮงบ่พี่น้อง
ยายเฒ่า
เอา เอา เอา
กดไลค์กดแชร์ยายเฒ่าเด้อ
เอาค่ะพี่น้อง แค่นี้เด้อ เดี๋ยวหมกสุกแล้วสิกินให้พี่น้องเบิ่ง ช่องแบบบ้านๆ พากินพาเที่ยว ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งหมกหน่อไม้
ไม้ยายเฒ่า
หมกหน่อไม้บ้านๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ บ่ต้องใส่หมูใส่หยัง ขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้เฮงๆ มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง